สนุกครับ
ความรู้เรื่อง รักน้ำ
เราควรดูแลแม่น้ำไหมครับ
สนุกมากครับ
ก็รู้สึกดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่านักเรียนได้เรียนรู้จริง ๆ แล้วก็อย่างบางทีบางฐานน่ะถึงแม้จะเคยเรียนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากเดิม แล้วก็เหมือนตะกี้ไปดูก็มีความสนุกอะนักเรียนสนุก แล้วก็ ให้ความร่วมมือดีนะคะ แล้วก็เหมือนมีอย่างเด็กออทิสติกมาร่วมด้วยเนาะเขาก็ให้ความสนใจดี อย่างปกติ ถ้าเกิดมีหน่วยงานข้างนอกเข้ามาเนี่ยค่ะบางทีเขาก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือแบบนี้ขนาดนี้นะคะ อันนี้ถือว่า ดีมากแสดงว่าเขาสนใจ
ช่วยอะไร อาจจะช่วยดับกลิ่นในน้ำได้แล้วขนาดเล็กที่เป็นพวกสัตว์เล็กๆอะไรเงี้ยมันก็จะกรองออกไป
มีผ่านกรองน้ำใช่ไหมคะ ก็ ฝึกกรองน้ำดื่มได้เรียนรู้เนาะว่าแต่ละชั้นเป็นยังไง แต่ละชั้นเครื่องกรองน้ำอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะได้นักเรียนน่าจะได้เรียนรู้จริงๆ เข้าใจอะนะคะว่า เขาทำกันยังไง แล้วก็อย่างดักไขมันก็ ส่วนตัวก็คิดว่ามีประโยชน์กับโรงเรียน ถ้าจะให้เด็กฝึกแล้วก็นำไปดักไขมันของโรงเรียนในโรงอาหารนะคะ ก็น่าจะทำได้อยู่ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือที่วัดคุณภาพน้ำเนาะก็รู้สึก ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครูเองก็ไม่เคยรู้ค่ะ ก็มาเรียนรู้พร้อมกับนักเรียนนี่แหละ ก็รู้สึกว่าแปลกใหม่ไม่เคยเห็นค่ะวัดคุณภาพน้ำ
เปลี่ยนแปลงรูปร่างตามภาชนะที่บรรจุนะครับ ก็เอาน้ำนะล้างมือเนี่ยตอนนี้ น้ำเป็นส่วนประกอบของทุกเซลล์ในร่างกายเลยนะ เพราะน้ำเนี่ยจำเป็นต่อชีวิตนะครับ ค่อยๆจิบค่อยๆดื่มทุกวันนะครับ ท่าที่6ครับปลายนิ้ว แล้วปลาย ข้างบนใช่ไหมถึง แค่ซอกนิ้ว
สนุกมากครับ
สนุกสุดๆ ได้รับความรู้เกี่ยวกับการดื่มน้ำต่อร่างกายเยอะๆ แล้วก็ประโยชน์อีกหลายอย่างครับ
สนุกครับ ได้ความรู้ด้วยครับ
ได้ความรู้เรื่อง รักน้ำแล้วก็เรื่องกรองน้ำค่ะ
ก็อาจจะให้นักเรียนปรับปรุงแบบ adapt อย่างเงี้ย ทำเป็นโครงงานเล็กๆให้นักเรียน ลองใช้ดู ค่ะ
ก็จะนำความรู้ต่างๆเกี่ยวกับ การกรองน้ำหรือว่าการล้างมือหรือว่าการแก้ไขปัญหาน้ำต่างๆนำมาปรับสอนในบูรณาการในชั่วโมงการเรียนรู้แล้วก็ เอาไปใช้ในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ครับผม